หอมจ้ะ วันนี้ทำ คาโบนาร่า ทำแบบสูตรตามใจฉันนะคะ นี่วันนี้เราจะใช้เห็ดออริจิ วันนี้นมที่ใช้ก็คือจะใช้โฟร์โมสตัวนี้นะคะ นี่ แต่เรามีเคล็ดลับนะคะ ก็คือน้ำ ไวท์ซอสจากเยอรมัน เออ เดี๋ยวจะใส่สุดท้ายค่ะ ตัวนี้ค่ะคือเคล็ดลับที่จะช่วยปรุงให้รสชาติมัน อร่อย เราจะใส่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไป ปึ๊บ หอมใช่ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โหดูดิ หอมมาก น่ากินน่ะ ภูมิใจมากๆ เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อื้อหือ อร่อย ทำเองกินเอง ชิมเองแล้วก็อร่อยเองคนเดียว บอกเลยค่ะว่า ต้องขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่อ้อและพี่พึ่งที่ส่งมาให้ ทำไม่ยากเลยอ่ะ ง่ายแล้วก็สนุกด้วย ยามว่างนะ ช่วงอยู่บ้าน ก็ลองทำดูค่ะ จีทำได้ทุกคนก็ทำได้ ไปแล้ว